โอ้ น่ารักใสๆแบบนี้ถูกใจใครบ้างล่ะเนี่ย ที่แน่ๆก็ถูกใจผมละหนึ่งคน อย่าลืมครับก่อนชมสปอยอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นานาหลายคนที่ donate กันเข้ามานะครับ มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นแนวเพื่อนบ้านนะครับ แต่เนี่ยไม่ใช่เพื่อนบ้านธรรมดาด้วย เธอคนที่เป็นนางเอกนะครับ แล้วก็พบกับไอ้หนุ่มผมยาวออกแนวติดๆคนนี้เป็นพระเอก ซึ่งไอ้เนี่ยเป็นเจ้าของหอนะครับ ส่วนนางเอกเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่กับสามีนะวันนี้ไอ้เจ้าของหอก็แสดงความเป็นสุภาพบุรุษเลย จะเอาขยะไปทิ้งให้ ซึ่งนั่นแหละครับนางเอกก็ประทับใจอยู่เล็กๆ แต่พอนางเอกกลับเข้าห้อง ไอ้เจ้าของหอทำรู้ไหมแม่งก็กลับเข้าห้องมันเว้ย มาทำอะไร แม่งมาแอบดูนางเอกเว้ย เพราะว่ามันซ่อนกล้องไว้ทุกมุมเลยทั้งบ้านทั้งห้องซ่อนกล้องไว้หมดพอตกเย็นมานะครับ สามีของเธอกลับมานางเอกก็บอกว่านี่นะ ฉันพยายามนับวันเวลาที่ไข่ของฉันตกนะ เพราะฉันอยากมีลูกมาก แต่สามีของมันก็บอกว่าไม่ไหวอะฉันเหนื่อยฉันเพลียฉันทำงานหนักนะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาทำกันนะ ซึ่งนั่นแหละครับทุกคำพูดทุกอิริยาบถก็อยู่ในสายตาของไอ้หนุ่มผมยาว นางเอกของเราก็ได้แต่ถอนหายใจกลับเข้าไปอาบน้ำซึ่งนั่นแหละไอ้เนี่ยนายหนุ่มผมยาวเราก็แอบดูแล้วก็แอบไปสนามหลวงกันอย่างมีความสุขเลย พอรุ่งเช้าเว้ยนางเอกของเราก็นั่นแหละครับทำงานบ้านเสร็จแล้วเธอก็แต่งตัวโคตรน่ารักเลย เธอก็มานั่งนับวันที่ไข่ตก รอวันที่ไอ้สามีของเธอเนี่ยมันจะทำการบ้านแม่มันจะมาหากูนะกูจะทำการบ้านขนาดครูไม่ได้สั่งกูยังทำเลย <laughs> จากนั้นนะครับนางเอกของเราก็มานั่งที่โต๊ะกินข้าว ซึ่งนั่นแหละอยู่ในสายตาของไอ้หนุ่มผมยาวเช่นเดิม ซึ่งตอนนี้นะนางเอกของเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเว้ยมาดูอะไรครับเฮ้ยเธอมาดูคลิปบางอย่างไว้เป็นคลิปผู้ใหญ่น่าจะเป็นคลิปช่อง Aik09 เรานี่แหละนะครับระหว่างที่เธอดูไป เธอก็เกิดอารมณ์และเธอก็เป็นไงครับ หาปูหาปลากับตัวเอง ซึ่งก็มีความสุขแบบฟินๆกันไป ฉากนี้ก็ได้อารมณ์เล็กน้อย ก็หลังจากที่เธอหาปลาได้เต็มตะกร้าเต็มกระบุงแล้วนั้นนะครับ ตกเย็นเธอก็เตรียมตัวไปซื้อของเข้าบ้านตามสไตล์แม่บ้านของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเธอล็อกห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอก็เดินไป แต่ที่ไม่ปกติก็คือนี่เลยไอ้หนุ่มผมยาวของเราแม่งเจ้าของหอแม่งมีกุญแจทุกห้องเว้ยแม่งก็แอบเข้ามาในห้องที่นางเอกอยู่ทำอะไรรู้ไหมครับ แอบมาเช็คอุปกรณ์ของมัน เช่นพวกกล้องต่างๆที่มันซ่อนไว้ทุกมุมทุกที่ทุกอิริยาบถมันจะได้ไม่พลาดฉากเด็ดๆหลังจากที่มัน เช็คของอยู่นั้นนะครับนางเอกของเรามันลืมของเว้ยวิ่งเข้ามาหาของซึ่งนั่นแหละไอ้หนุ่มผมยาวของเราไม่รอช้าครับบุกเข้าไปและพร้อมทั้งข่มขู่ทุกอย่างว่าคลิปของคุณผมมีอัดไว้เรียบร้อยนะแล้วจากนั้นฉากที่ทุกคนรอคอยก็ยาวไปหลายๆ ครั้งหลายๆฉากซึ่งตอนนี้นะครับนางเอกของเราแม่งก็เริ่มชอบแล้วดิเริ่มติดใจว่าไอ้หนุ่มผมยาวแม่ง สุดยอดเผ็ดมันลีลาเด็ดกว่าสามีของมัน ซึ่งตอนนี้นะครับนางเอกของเรานะถึงขนาดว่าแอบสามีพอสามีหลับเนี่ยแอบสามีนะครับไปห้องข้างๆเพื่อไปจัดการกับไอ้หนุ่มผมยาว ซึ่งต้องไปหาดูตามวาร์ปนี่เลยนะครับ รับรองยาวไปจนจบเรื่องถึงพริกถึงขิง ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ